ก่อนอื่น คนได้ยินเสียงครูพูดไหมลูก
เสียงแจ๋วเลย
งั้น
เสียงกระตุกครับ
อะไร
โอ้เสียงกระตุกแล้ว
ครูครับครูเสียงกระตุกครับ
เดี๋ยวเรามาดู
โอ้เสียงกระตุกแล้ว นั่น
เมื่อนักเรียนได้ยินเสียงครูไหมลูก ยังกระตุกอยู่ไหม เด็กๆ
ได้ยินครับ
ไปสุกไหมคะตอนนี้
ไม่ตกแล้วครับ
เรื่องอะไรนี้
ตุกบ้าง โอ้ครูเสียงกระตุกแล้ว
เสียงกระตุกแล้ว เสียงกระตุกอยู่ไหมลูกถ้าเกิดกระตุกเดี๋ยวคุณครูจะขอออกลูก โอเค
โอเค
หนูเป็นรูปอะไรขึ้นลูก
ไม่เห็นรูปอะไรเลยมีแต่หนู
รูปเพื่อนแล้วก็รูปหน้าครูครับ
มาแล้วเนาะ
ออกแล้วค่ะแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับครู
เมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันลูก
ภาษาคำภาษาต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ภาษาต่างประเทศแต่คุณครูสอนหนูเป็นหลักๆใหญ่ๆคืออะไรลูก
คำไทยแท้กับคำไทยไม่แท้
คำไทยแท้เนาะเราดูก่อน คำในภาษาไทยนำมาใช้จากต่างชาติทอฟฟี่เค้กคริสต์มาสคัสตาร์ดการ์ดเนคไทก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวกี่เต้าหู้ยี้มีทั่วไปความหมายดำรงไว้ออกประพันธ์โดยนฤพรรุจิเรขนะคะอันนี้คุณครูก็หยิบยืมของผู้ประพันธ์คนนี้มาคุณครูก็ต้องใส่ชื่อเขาไปด้วยนะคะนักเรียน อันนี้เราเรียนเรื่องคำไทยแท้ไปแล้วเนาะ อ้าวเกิดอะไรขึ้นเรามาดูกัน คุณครูขอข้ามเลยนะเพราะเมื่อวานนี้คุณครูสอนแล้วนะพวกนี้ วันนี้จะเป็นภาษาอะไรล่ะ อะไรนะ ภาษาบาลี
ไหม
ภาษาบาลี
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาษาบาลีกัน แป๊บนึงนะลูกนะ เอานักเรียนเขียนตรงกลางหน้ากระดาษเลยค่ะบาลี ภาษาบาลี
เขียนว่าอะไรนะครับ
แล้ว
ภาษาบาลี
ภาษาบาลีค่ะ เรายืมภาษาบาลีมาใช้ก่อนอื่นครูจะขอเกริ่นก่อนเลยเนาะภาษาบาลีเข้ามามีอิทธิพลในภาษาไทยโดยเข้ามาทางพระพุทธศาสนาเข้ามามีบทบาทไม่ว่าจะเป็นบทสวดมนต์ซึ่งตอนนี้ก็ยังนิยมกันอย่างแพร่หลายนะคะ เสร็จยังนักเรียนภาษาบาลี เขียนเสร็จยังคะเด็ก
เสร็จแล้วค่ะ
ๆเรามาดูหลักการสังเกตภาษาบาลีกัน เขียนเลยค่ะหลักการสังเกตภาษาบาลี ค่ะ เสร็จยังลูกหลักการสังเกตภาษาบาลี ลอกเสร็จยังคะ ลอกกันเสร็จหรือยังเอ่ยหลักการสังเกตภาษาบาลีค่ะ ไม่มีเสียงตอบรับ
เอาไว้แล้วค่ะ
เสร็จแล้วเนาะเอาเรามาดูข้อแรกกันเอาเขียนหนึ่งค่ะ ภาษาบาลีจะใช้สระแค่8ตัวเท่านั้นนะคะเด็กๆ หนึ่งค่ะสระมี8ตัว จะประกอบด้วยสระอะสระอาสระอีสระอีสระอุสระอูสระเอและสระโอค่ะ ลอกข้อหนึ่งลงไปลูก ใครยังลอกไม่เสร็จลอกนะคะ ใครลอกแล้วรอเพื่อนก่อน ลอกเสร็จยังคะข้อแรก ลอกเสร็จยังคะ
ยังค่ะ
เอายังรีบลอกลูก ใครลอกเสร็จแล้วลอกข้อต่อไปได้เลยค่ะ
ครูคะที่หนูเขียนข้อหนึ่งเสร็จแล้วหนูเขียน
เขียนได้เลยค่ะข้อ2ข้อ3 ข้อ4 ใครเขียนเสร็จแล้วเขียนข้อ2ข้อ3ข้อ4ลงไปเลยค่ะ
จะนี่ได้ไหม โอเค
ค่ะหนูขอแคปหน้าจอไว้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะใครที่ยังไม่นี่ก็แคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้ค่ะแล้วหนูก็ไปลอกลูกนะใส่สมุด เดี๋ยวคุณครูขออธิบายไปเลยนะคะเด็กๆนะคะ
ค่ะ
แล้วหนูก็ฟังไปด้วยลูกนะหลักการสังเกตภาษาบาลี1นะคะสระจะมีแค่8ตัวเท่านั้นคือสระอะสระอาสระอีสระอีสระอูสระอูสระเอและสระโอนะคะเด็กๆ2นะคะ จะมีพยัญชนะทั้งหมด33ตัว เราเรียกกันว่าพยัญชนะวรรคนะคะพยัญชนะวรรค ซึ่งแบ่งออกเป็น5วรรค รวมเศษวรรคอีก8ตัวจึงได้เป็น33ตัวเดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ3นะคะมีตัวสะกดตัวตามที่แน่นอนมีตัวสะกดตัวตามที่แน่นอนก็อย่างเช่น มันนักเรียนต้องรู้พยัญชนะวรรคก่อนเนาะแล้วถ้าเกิดนักเรียนรู้พยัญชนะวรรคนักเรียนจะสามารถดูตัวสะกดและตัวตามได้เพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังแต่คุณครูขอยกตัวอย่างก่อนเช่นตัวสะกดยา กัญญาตัวสะกดคำว่ากันกันคือยอหญิง ตัวตามอีกตัวหนึ่งคือคำว่ายายาก็คือยอหญิงเหมือนกันอันนี้เขาเรียกว่าตัวสะกดและตัวตามนะคะหรือคำว่าจักขุ จักขุ หรือคำว่าทักขิณะทักขิณะปุชชะอันนบอย่างเงี้ยคัมภีร์ อย่างเช่นคำว่าคัมภีร์เนี่ย คำตัวสะกดคือมอม้า ตัวตามคำว่าพีก็คือพอสำเภานะคะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังไอ้เรื่องตัวสะกดและตัวตามนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมาดูพยัญชนะวรรคกันก่อนแล้วค่อยมาดูตัวสะกดและตัวตามครูจะอธิบายให้ฟัง4ค่ะ ภาษาบาลีจะนิยมใช้รอจุฬานะคะ จะนิยมใช้รอจุฬาถ้านักเรียนเห็นว่าเป็นรอจุฬาเมื่อไหร่เป็นภาษาบาลีนะคะเช่นกีฬาจุฬาหรือคำว่าครุฑ กีฬาก็ใช้รอจุฬาก็จะเป็นภาษาบาลี จุฬาใช้รอจุฬาก็เป็นภาษาบาลี ครุฑ ใช้รอจุฬาก็เป็นภาษาบาลีนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจำตรงนี้ไว้ด้วยนะเดี๋ยวนักเรียนจะไปสับสนกับภาษาสันสกฤตนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องรู้ นักเรียนเขียนไว้นะคะ5ค่ะไม่นิยมภาษาบาลีเราจะไม่นิยมคำควบกล้ำและอักษรนำนะคะ เราจะไม่นิยมคำควบกล้ำและอักษรนำเลย อักษรนำเช่นคำว่าตลาด สะกดตอตาหอรออาดอลาดคำนี้ จะเป็นอักษรนำเพราะฉะนั้นภาษาบาลีเราจะไม่นิยมนะคะ ตลกตอตาหอลออกกอลกอันนี้ก็เป็นภาษาอันนี้ก็ ไม่นิยมเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคำนี้ก็ไม่ใช่ภาษาบาลีกล้ำกลาย กล้ำกลายเป็นคำควบกล้ำนะคะคำควบกล้ำภาษาบาลีเราจะไม่ใช้ถ้าเกิดเห็นเป็นภาษาเป็นอักษรนำหรือเป็นคำควบกล้ำเมื่อไหร่ให้นักเรียนรู้ไว้ว่าไม่ใช่ภาษาบาลีนะคะ ต่อไปค่ะ หกค่ะนิยมใช้ริค่ะภาษาบาลีจะนิยมใช้ริเช่นภริยาจริยาอัจฉริยะ คำพวกนี้นะคะจะเป็นภาษาบาลี จำไว้นะคะเด็กๆต่อไปค่ะ7ค่ะนิยมใช้นอนเนนนำหน้าวักตะ วักตะคืออะไรนักเรียนก็ยังไม่รู้เดี๋ยวเราจะต้องมาดูพยัญชนะวรรคกันเนาะเช่นมณฑลพัน มณฑลหรือพันหรือนอนเนนนำหน้าหอหีบเช่นกันหา เห็นไหมกันหานอนเนนนำหน้าหอหีบตัณหานอนเนนนำหน้าหอหีบนะคะอันนี้ จะเป็นภาษาบาลีค่ะ แล้วก็8ค่ะ8สุดท้ายเลยค่ะข้อสุดท้าย ภาษาบาลีจะมีคำว่าปฏินำหน้า ปฏินำหน้าถ้านักเรียนเห็นว่าปฏิเมื่อไหร่ให้คิดเสมอว่าเป็นภาษาบาลีเช่นปฏิเสธปฏิบัติ ปฏิวัติ มีปฏิอะไรอีก ปฏิสนธิ คำพวกนี้ขึ้นต้นด้วยปฏิจะเป็นภาษาบาลีนะคะ เสร็จหรือยังคะ8ข้อนักเรียน
เสร็จแล้วค่ะ
มีใครยังลอกไม่เสร็จนะคะ
หนูยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จรอกันก่อน
หนูยัง
วันนี้คุณครูจะสอนสองภาษาที่ไทยเรายืมเขามา เพราะฉะนั้นเขียนให้นักเรียนอ่านให้ออก ไม่ใช่เขียนแล้วสุดท้ายแล้วหนูมานั่งดูเอ้า คืออะไรอ่านว่าอะไรนะคะนักเรียนต้องอ่านให้ตัวเองเขียนให้ตัวเองอ่านออกนะลูกนะ ในหนังสือเรียนเราจะไม่มีนะคะคุณครูไปหาข้อมูลมาเพิ่มให้นักเรียนนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้อง เขียนลงไปด้วยไม่ใช่นักเรียนจะไปเปิดดูในหนังสือนะคะเพราะในหนังสือมันไม่มี เสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ
อ้าวคนไหนที่ยังไม่เสร็จ ช่วยลูกมีไหม
ให้เสร็จแล้วครับ
อ่ะใกล้เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวคุณครูรอ
เมื่อกี้ได้ยินบอกว่ามี
เดี๋ยวคุณครูรอลูกคนนี้ทำช้ากรุณาเร่งมือนะคะเด็ก
ครูคะเขาให้ทำอะไรครับ
ๆฮะธนากร มาปิดท้ายอีกแล้ว
ไม่ผมเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ผมเพิ่งกินข้าวเสร็จ
ครูให้หนูเขียนหลักการสังเกตภาษาบาลีลงใส่สมุดนะคะ คนไหนที่ไม่ทันเดี๋ยวแคปหน้าจอไว้นะลูกแล้วเดี๋ยวเราเอาลงไปเขียนนะคะใส่สมุดนะคะ
ได้ครับแคป ไปแล้วครับครู
แคปหน้าจอไว้นะลูกนะ ธนากรหนูต้องแคปไว้เพราะหนูมาช้าเข้าช้านะลูกนะ
ครับแคปแล้วครับ
เดี๋ยวหนูลอกใส่สมุดนะคะ คนอื่นว่ายังไงลูกเสร็จหรือยัง เสร็จยังเด็กๆ นักเรียนคนอื่นว่ายังไงคะ
เสร็จแล้วค่ะ
งั้นคุณครูขอไปสไลด์อื่นเลยนะคะ สไลด์ต่อไปเลยนะลูกเนาะ อันนี้คือตารางพยัญชนะวรรคค่ะ ซึ่งพยัญชนะวรรคในภาษาบาลีมีทั้งหมด33ตัว ซึ่งมีทั้งหมด5แถว5วรรค5รวมกันเป็นเท่าไหร่ลูก5คูณ5ได้
45
เท่าไหร่นะคะ
45
5คูณ5ได้45เหรอ
25
25รวมในวรรคอีก8ตัว เป็นเท่าไหร่
33
33ตัวนะคะอันนี้พยัญชนะวรรคให้นักเรียนลอกลงไปค่ะใส่สมุด แล้วเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังค่ะลอกใส่สมุดค่ะเด็กๆลอกให้ไวนะคะ ธนากร ธนากรลูก ธนากรยังอยู่ไหมเนี่ย เอาธนากรลอกตารางพยัญชนะวรรคลงไปลูก
อยู่ครับ
โอเคค่ะ
กำลังลอกครับ
พัดลมไข่แรงธนากร พัดลมไข่แรงธนากรปิดไมค์ลูก
ครับ ครับผม
ลอกเสร็จยังคะ เด็กๆลอกเสร็จยังลูก เอายังเอาลอก
ยังค่ะ
ลองเสร็จยังเด็ก
แล้วค่ะ
เรามาดูตารางพยัญชนะวรรคกันนะคะ พยัญชนะวรรคในภาษาบาลีจะมีทั้งหมด 33 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องจำให้ได้ ซึ่งเกิดจากฐานเสียงแต่ละส่วนไม่ว่าจะเกิดจากคอวรรคกะคือเกิดจากคอนะคะ เสียงมาจากคอวรรคจะแถวนี้นะคะวรรคจะเกิดจากเพดาน วรรคตะตรงนี้จะเกิดจากปุ่มเหงือกวรรคตะอีกตัวหนึ่งจะเกิดจากฟันและวรรคตะตัวนี้จะเกิดจากริมฝีปากนะคะเด็กๆซึ่งเราจะสังเกตได้หลายๆข้อซึ่งมาจากเสียงตรงไหนก็จะมาจากตรงนั้นนั่นเองจะเกิดจากเสียงก้องหรือไม่ก้อง ในส่วนนี้ก็จะออกมาเป็น5แถวนะคะเด็กๆซึ่ง มันจะไปเกี่ยวกับตัวสะกดและตัวตามนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะนักเรียนจะต้องไปฝึกท่องนะลูกนะไปฝึกท่องไปฝึกจำนะคะดูนะคะดูแถวแนวนอนนะลูกนะแนวนอนนะเริ่มจากวรรคกะวรรคกะนะคะเด็กๆเราจะอ่านเป็นกะขะคะคะงะนะคะจะออกเสียงเป็นอะนะคะกะขะคะคะงะ วรรคที่สองวรรคจอจานก็จะเป็นวรรคจะจะยะ นะคะ ต่อไปค่ะวรรคที่สามคือวรรคตะนะคะวรรคตะเราจะอ่านว่าเราจะออกเสียงเป็นตะทะทะทะนะ วรรคต่อไปค่ะจะเกิดจาก เสียงจะออกจากฟันนะคะตะทะทะทะนะ และวรรคสุดท้ายจะเป็นวรรคปะปะผะพะพะมะนะคะจะออกเสียงเป็นสระอะหมดเลยนะคะเด็กๆนักเรียนจะต้องไปท่องไปฝึกตามนะคะเด็กๆถ้านักเรียนสามารถท่องได้นักเรียนก็จะสามารถจำจะไปวิเคราะห์ภาษาบาลีได้นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องฝึกท่องนะลูกนะฝึกท่องและฝึกเขียนจำลูกนะอ่ะต่อไปเศษวรรคนะคะก็จะเป็นยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอเสือหอหีบลอจุลาและตัวอังนั่นเองก็คือวงกลมนะคะเด็กๆอ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะขอทวนอีกรอบนึงนะคะวรรคกะนะคะจะเป็นกะขะทะคะงะ วรรคตะก็เป็นจะฉะชะชะยะ วรรคตะก็จะเป็นตะถะทะทะนะ วรรคตะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตะถะทะทะนะ วรรคปะก็จะเป็นปะผะพะพะมะนะคะอ้าวนักเรียนลองอ่านพร้อมกันลูก อ้าว1 2 3วรรคกะลูก
ค่ะ
วรรคกะค่ะ
จะ
จะชะ
จะ ค่ะ ทะชะยะค่ะ
จะตะ ยะ
วรรคตะลูกวรรคตะ
ตะ ถะ
ตะถะทะทะนะอ้าววรรคตะอีกตัวค่ะลูก
ตะ
ตะ ทะ
ตะ ถะ ทะทะนะวรรคปะค่ะลูก
ปะ
ปะ
ปะปะ
นักเรียนอาจจะยังไม่คล่องเนาะเดี๋ยวนักเรียนลองไปฝึก ท่องนะลูกนะแต่มันจะออกเสียงเป็นอะนะคะเด็กๆอ้าวเรามาดูกัน ในส่วนของ5แถวนักเรียนปิดไมค์ค่ะลูก ในส่วนของ5แถวนี้นะคะเรามาดูแถวแนวตั้งนะลูกนะ มันจะเกิดจากคุณครูจะมาบอกแล้วว่าตัวสะกดและตัวตามนะคะ เรามาดูความสัมพันธ์กันว่ามันสัมพันธ์กันอย่างไรให้นักเรียนดูแถวที่1นะคะแถวที่1คือแนวตั้งและแถวที่2คือแนวตั้งเหมือนกันนะคะถ้าแถวที่1และแถวที่2แถวที่1และแถวที่2จะมีความสัมพันธ์กันคือถ้าแถวที่1เป็นตัวสะกดนะคะเด็กๆแถวที่1เป็นตัวสะกดตัวตามจะอยู่แถวที่2 นะคะตัวตามจะอยู่แถวที่สอง เช่นนักเรียนดูนะคะคำว่าอิจฉาอิจฉาออ่างสระอิจอจานชอชิงสระอาอิด อิดตัวสะกดของมันคือตัวจอจาน ใช่ไหมคะจอจานจะอยู่แถวที่หนึ่งนะคะ ฉาฉาคือชอชิงสระอาเป็นตัวตามนะคะเด็กๆตัวตามจะอยู่แถวที่สองคือชอชิงนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะเด็กๆถ้าเกิดว่าเป็นคำว่าอิจฉาให้นักเรียนคิดทันทีเลยว่าเป็นภาษาบาลีเพราะแถวที่หนึ่งเป็นตัวสะกดแถวที่สองจะเป็นตัวตามนะคะเด็กๆดูนะคะหรือยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งคือ เอาชื่อดอกไม้ชื่อดอกไม้เนาะเช่นคำว่าบุปผา บุปผา บอใบไม้สระอุปอปาผอพึ่งสระอาคำนี้ตัวสะกดคือตัวอะไรลูก ตัวสะกดคือตัวอะไรลูกบุปผา เด็กๆบุปผาตัวสะกดคือตัวอะไรลูก เด็กๆได้ยินเสียงครูไหมลูก ทำไมไม่มีเสียงเกิดอะไรขึ้น ได้ยินเสียงครูไหมเด็กๆ เกิดอะไรขึ้นเป็นอะไร นักเรียนโลก
เสียง
เสียงหนูได้ยินเสียงครูไหมคะ
ได้ยิน
ได้ยินเอางั้นตอบครูหน่อยค่ะบุปผาคำว่าบุปผาคำไหนเป็นตัวสะกดลูกบุปผา
ใบไม้
บอกไม่ใช่ค่ะลูกตัวสะกดบอยไม้สระอุปอปาผอพึ่งสระอาคำไหนเป็นตัวสะกดลูกตัวสะกดของคำว่าบุปผาคือตัวอะไรบุปผาบุป ตัวสะกดลูกตัวสะกดอันนั้นมันเป็นสระ
สระ
ปอปาปอปาจะอยู่แถวที่หนึ่งคือตัวสะกดนะคะส่วนตัวตามคือตัวอะไรลูก
ปอปลา
ผอพึ่งนะคะแถวที่หนึ่งเป็นปอปาแถวที่สองเป็นผอพึ่งนะคะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนรู้ไว้ทันทีเลยว่าคำว่าบุปผาเป็นภาษาบาลีนะคะ
ขอพึ่ง
ต่อไปค่ะ มาดูกันต่อนะคะ แถวที่สามและแถวที่สี่ แถวที่สามและแถวที่สี่นะลูกนะมองนะคะเด็กๆแถวที่สามและแถวที่สี่ถ้าตัวสะกดอยู่ในแถวที่สาม ตัวตามจะอยู่ในแถวที่สามก็ได้หรือแถวที่สี่ก็ได้นะคะเด็กๆนักเรียนได้ยินครูพูดไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ถ้าตัวสะกดอยู่ในแถวที่สามตัวตามจะเป็นแถวที่สามก็ได้หรือแถวที่สี่ก็ได้นะคะเด็กๆ เช่นคำว่าอัคคี อัคคีที่แปลว่า อัคคีแปลว่าอะไรลูกออ่างไม้หันอากาศคอควายคอควายสระอี
ควาย
อัคคีแปลว่า
ควาย
ไฟ อัคคีนะคะอัคคีตัวสะกดคือคอควาย ตัวตามก็คือคีก็คือคอควายเหมือนกันเพราะฉะนั้นอัคคี ตัวตามตัวสะกดอยู่แถวที่3ตัวตามอยู่แถวที่3เพราะฉะนั้นอัคคีก็เป็นภาษาบาลีได้เหมือนกันนะคะเด็กๆอ่ะต่อไปขอยกตัวอย่างอีกอันนึงนะคะ เอาคำว่าอะไรดีอ่ะทัพพี ทัพพีที่เป็นเครื่องทำครัวเนาะอยู่ ในห้องครัว ทัพพีทอทหารแม่อากาศพอพานพอพานสระอีนะคะ ทัพพีทัพพีตัวสะกด คือพอพานพอพานอยู่ในแถวที่3ส่วนพีพออีพีตัวตามก็พอพานเหมือนกันอยู่ในแถวที่3เพราะฉะนั้นคำว่าทัพพีก็เป็นภาษาบาลีเหมือนกันค่ะ เด็กๆได้ยินครูพูดนะคะ ได้ยินไหมลูก
ได้ยินครับ
ต่อไปค่ะ แถวที่5แถวที่5แถวสุดท้ายแถวตรงนี้นะลูกนะ แถวที่5แถวสุดท้ายจะเป็นเสียงนาสิกเสียงนาสิกคือเสียงที่ขึ้นจมูกเนาะเด็กๆเนาะ จะเป็นเสียงที่ขึ้นจมูกเหมือนที่นักเรียนรู้จัก นักร้องลิเดียไหมลูก ลิเดียเขาจะร้องเพลงขึ้นจมูกเสียงก็จะขึ้นจมูกเนาะเพราะฉะนั้นเรามาดูแถวที่5กันแถวที่5เป็นตัวสะกดเมื่อใด ถ้าแถวที่5เป็นตัวสะกดเมื่อใดแถว1แถว2แถว3แถว4ก็เป็นตัวตามได้เหมือนกันนะคะได้หมดเลยไม่จำกัดแล้วตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแถวที่5เป็นตัวสะกด แถวอื่นๆสามารถเป็นตัวตามได้นะคะ พวกนี้จะเป็นภาษาบาลี ต่อไปค่ะเศษวรรคอีก8ตัวค่ะเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวทำไมถึงรักเดียวใจเดียวทำไมครูถึงบอกว่ารักเดียวใจเดียว เพราะว่าเมื่อตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวสะกด ตัวตามก็จะเป็นตัวนั้นนะคะเช่นคำว่าปัสสาวะปัสสาวะที่แปลว่า ไปฉี่เนาะฉี่ปัสสาวะเอานักเรียนดูปัสสาวะปอปลาแม่นอากาศสอเสือ สอเสือสระอาวอแหวนสระอะปัสสาวะนะคะปัสสาวะปัดตัวสะกด